หลังติดตั้งฟิล์มเสร็จนะคะ มองจากด้านนอกนะคะ ตัวนี้นะคะ ระดับความเข้มนะคะ อยู่ที่นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รหัส ซี แอล หกศูนย์ เอส เค นะคะ คนจากด้านนอกมองเข้าไปไม่เห็นนะคะ อันนี้นะคะ สีสวยค่ะ ไม่มีค่าสะท้อนไปบ้านตรงข้ามนะคะ ช่วย ช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะ คนด้านนอกมองเข้าไปไม่เห็นด้านในค่ะ นี่นะคะ ก็จะออกดำเงาอมเขียวๆนิดนึงนะคะ สวยงามนะคะ สวยเลย อันนี้เราเข้ามาดูด้านในกันบ้างนะคะ อันนี้หลังจากที่เราติดตั้งฟิล์มรหัส ซี แอล หกศูนย์ เอส เค ไปแล้วนะคะ แสงยังส่องผ่านอยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีไอร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฟิล์มเรานะคะมี
โลโก้ด้วยนะคะ โลโก้ นำเข้าจาก ยู เอส เอ นะคะ รับประกันให้ เจ็ด ปีค่ะ ติดแล้วบ้านไม่มืดไม่ทึบนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ